เรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นกับพนักงานขายคนใหม่ ระหว่างที่ต้องเดินทางไปเจอลูกค้าในต่างจังหวัด แล้วเผลอไปทำอะไรบางอย่างที่ถือเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จนทำให้เขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆ กับเรื่องที่มีชื่อว่า สิ่งที่ตามมา นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณใหม่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่บริษัทคุณใหม่ ต้องรับพนักงานเข้ามาใหม่ ซึ่งงานของคุณใหม่ตอนนั้นเขาได้ทำงานเป็นพนักงานขายที่ต้องลงพื้นที่ไปหาลูกค้าในต่างจังหวัด พอพนักงานคัดคนมาได้เรียบร้อย คนที่ได้เข้ามาทำงานกับคุณใหม่ ก็คือพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ออส ด้วยความที่เพิ่งเข้ามาทำงาน ทำให้คุณใหม่ต้องเป็นคนเทรนงานให้ เพราะยังอยู่ในช่วงทดลองงาน งานแรกที่คุณใหม่ต้องพาพี่ออสไปทำ ก็คือไปพบปะลูกค้าเดิมๆที่สั่งซื้อสินค้าของบริษัทบ่อยๆ จังหวัดแรกที่พวกเขาต้องไปคือจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนจะไป คุณใหม่ได้ชวนพี่ออสคุยเพื่อทำการตีสนิทกันไว้ก่อน เพราะยังไงพวกเขาทั้งสองคนก็ต้องทำงานด้วยกัน แล้วก็ต้องนอนพักห้องเดียวกัน คุณใหม่เริ่มชวนพี่ออสคุยไปเรื่อย พยายามถามพี่ออสว่าทำงานอะไรมาก่อน บ้านอยู่แถวไหน ซึ่งจากที่คุย พี่ออสก็ดูจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอัธยาศัยดีไม่ถือตัว จนมาถึงคำถามที่คุณใหม่ถามพี่ออสไปว่า พี่เชื่อเรื่องผีไหม พี่ออสก็หันมายิ้มให้ แล้วก็ตอบมาว่า ส่วนตัวเขาไม่ค่อยมีความเชื่อ แต่ถ้าถามว่าเชื่อไหม ก็ให้เชื่อสัก 30% และพี่ออสก็บอกว่า เขาเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ซะมากกว่า เพราะทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีผลและก็พิสูจน์ได้ พอได้ยินแบบนั้น คุณใหม่ก็สังเกตว่าพี่ออสจะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวมาเลย พอคุยกันจบก็เริ่มสนิทกัน จนมาถึงวันที่ต้องเดินทางไปสุพรรณบุรี คุณใหม่บรีฟพี่ออสก่อนเลยว่า ถ้าจะเดินทางไปบ้านลูกค้า ต้องขับรถไปเส้นทางไหนบ้าง ซึ่งพี่ออสก็ฟังแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวใหม่เป็นคนขับก่อนเลย พี่จะพยายามดูทางและจำเส้นทางเอาไว้ เผื่อรอบหน้ามาคนเดียว พี่จะได้มาเองได้ คุณใหม่ก็ขับรถออกมาจากบริษัท จนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ จากถนนใหญ่ก็ถูกเปลี่ยนเป็นถนนสองเลนที่พอให้รถสองคันสวนกันได้ และรอบๆเส้นทางก็จะไม่มีบ้านคนอยู่เลย มีเพียงทุ่งนาโล่งๆตลอดเส้นทาง ด้วยความที่เป็นต่างจังหวัดและอำเภอนอกเมืองปั๊มน้ำมันก็ไม่ค่อยจะมี เวลาตอนนั้นก็6 โมงกว่าๆเกือบจะมืดแล้ว อยู่ๆ พี่ออสก็บอกว่าเขาปวดฉี่ เขาอั้นมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่เจอปั๊มสักที ส่วนคุณใหม่เองก็รู้สึกปวดเหมือนกัน เลยคุยกันว่า เดี๋ยวจะหาที่จอดพักฉี่ข้างทางก่อน พี่ออสบอกคุณใหม่อีกว่า ให้หาที่จอดดีๆเพราะถนนมันแคบ เดี๋ยวรถที่ตามมาข้างหลังมองไม่เห็นแล้วจะเกิดอุบัติเหตุได้ คุณใหม่ขับต่อไปได้สักพัก ก็จะเจอกับเวิ้งหนึ่ง ด้านข้างถนน ที่เป็นเหมือนจุดสำหรับให้รถจอดพัก เขารีบขับเข้าไปจอดทันที พอรถจอดเสร็จพี่ออสก็ไม่รอช้ารีบลงไปทำธุระส่วนตัว ตอนนั้นคุณใหม่เองก็ตั้งใจจะลงไปเหมือนกัน แต่พอมองไปที่ถนนด้านข้าง สิ่งที่เขาเห็นคือ จุดนั้นมีต้นไม้ใหญ่ และใต้ต้นไม้ก็มีศาลพระภูมิเก่าๆ ตุ๊กตาเก่าๆที่หักพังกองไว้เต็มไปหมด คุณใหม่เองก็กลัว เลยตั้งใจว่าจะอั้นไว้อีกหน่อยแล้วกัน ค่อยไปฉี่เอาข้างทางข้างหน้าดีกว่า ระหว่างที่พี่ออสทำธุระจนเสร็จ เขาก็รีบวิ่งกลับมาเห็นว่าคุณใหม่ยังรออยู่ในรถ เลยถามคุณใหม่ไปว่าเอาใหม่ ไม่ลงไปฉี่เหรอ คุณใหม่เลยบอกว่ายังไม่ปวดมากพี่เอาไว้ก่อนดีกว่า จากนั้นทั้งสองคนก็รีบเดินทางกันต่อไปที่บ้านลูกค้า พอไปถึงพี่ใหม่ก็พูดเสนอสินค้าใหม่ แล้วก็ได้แนะนำพี่ออสให้กับลูกค้ารู้จัก เวลาตอนนั้นก็ผ่านไปประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆทั้งสองคนเดินทางไปยังโรงแรมที่จองไว้ ซึ่งโรงแรมนั้นก็เป็นโรงแรมประจำที่คุณใหม่เองก็เคยมา ลักษณะโรงแรมนี้เหมือนกับโรงแรมทั่วไป มี2เตียง เปิดประตูเข้าไปก็จะมีเตียงซ้ายที่ติดกับประตูห้องและเตียงขวาที่ติดกับประตูห้องน้ำ คุณใหม่ให้พี่ออสเป็นคนเลือกเตียงนอนก่อน ซึ่งพี่ออสเลือกเป็นเตียงติดกับประตู ทั้งสองคนเอาของไปวางแล้วก็ทำธุระส่วนตัวจนเสร็จ พี่ออสก็บอกกับคุณใหม่ว่า ใหม่ ถ้าง่วงก็นอนก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอจดรายละเอียดในวันนี้ก่อน ในความที่พี่ออสเองก็เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่พี่ออสเลยต้องจดสรุปรายละเอียดแล้วก็จำราคาสินค้าให้ได้ไวที่สุด คุณใหม่เลยตอบไปว่าได้พี่ แล้วคุณใหม่ก็เปิดทีวีดู ส่วนพี่ออสก็นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะติดกับทีวี คุณใหม่ดูทีวีไปได้สักพัก เวลาผ่านไปประมาณ 4 ทุ่มกว่าคุณใหม่เริ่มง่วงแล้ว เลยปิดทีวีแล้วก็ปิดไฟในโซนที่เป็นเตียงของเขาเพื่อเข้านอนก่อน ส่วนไฟ ในทางเตียงของพี่ออสยังถูกเปิดอยู่เพื่อให้พี่ออสทำงานได้สะดวก และพอคุณใหม่เริ่มหลับไป ก็มีเหตุการณ์หลอนๆเกิดขึ้น แต่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับพี่ออส ที่เขาได้มาเล่าให้ฟังทีหลัง พี่ออสบอกว่าระหว่างที่คุณใหม่นอนหลับไปแล้ว พี่ออสยังคงนั่งจดรายละเอียดเตรียมอ่านราคาสินค้าเพื่อนำไป present ต่อพรุ่งนี้ แต่พอทำไปได้สักพัก ในความเงียบก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยดังมา พี่ออสก็งงๆว่าดึกป่านนี้แล้วยังมีใครมาเล่นดนตรีไทยอีก พี่ออสเลยตัดสินใจเดินออกมาที่หน้าห้องเพื่อดูว่าห้องไหนเล่น แต่พอเปิดประตูออกมาปรากฏว่าไม่ได้ยินเสียงดังมาจากชั้นที่เขาอยู่ และไม่ได้อยู่ตรงทางเดิน เสียงเหมือนดังมาจากข้างหลัง พี่ออสก็เดินกลับเข้าไปข้างใน แล้วก็เปิดประตูด้านหลังตรงที่เป็นระเบียง พยายามจะเงี่ยหูฟังแล้วก็มองดูรอบๆในขณะที่เสียงดนตรีไทยยังดังอยู่ แต่กลับไม่มีวี่แววเลยว่าเสียงดนตรีไทยมันจะอยู่แถวนี้ พี่ออสเลยคิดในใจว่าคงจะเป็นเสียงของคนในหมู่บ้านที่ซ้อมดนตรีไทยแล้วเสียงมันก็คงจะลอยเข้ามาพี่ออสเลยกลับเข้ามาทำงานต่อ แต่ทำไปสักพักก็เริ่มรู้สึกง่วงนอนเพราะวันนี้เขาเองก็เพลียเลยตัดสินใจปิดไฟและล้มตัวลงนอนบนเตียง พอพยายามจะเข้านอนกลับนอนไม่หลับ พี่ออสเลยหยิบหูฟังมาเปิดฟังเพลงเพื่อกล่อมตัวเองให้หลับ แล้วเพลงที่พี่ออสเปิดก็เป็นเพลงสากล ในจังหวะที่เพลงกำลังกล่อมพี่ออสให้หลับ ตัวพี่ออสเองก็กำลังเคลิ้ม ในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีเสียงดนตรีดังขึ้นมาจากหูฟังของเขา พี่ออสถึงกับงงไปหมด เพราะ playlist ของเขา มีเพียงเพลงสากล อยู่ๆจะมีดนตรีไทยเข้ามาได้ยังไง พี่ออสเลยถอดหูฟังออก แต่เสียงดนตรีไทยก็ยังอยู่ ก่อนจะมีเสียงกระพวนตามมา ตอนนี้พี่ออสเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆเพราะเสียงทั้งหมดมันดังอยู่ในห้องของเขา พี่ออสหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแฟลช แล้วส่องดูว่าต้นตอของเสียงมันมาจากไหน ระหว่างที่ส่องไปมาอยู่นั้น แฟลชของพี่ออสก็ไปกระทบกับอะไรบางอย่างที่สะท้อนแสงกลับมา ซึ่งจุดนั้นอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้า พี่ออสก็งงๆ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นของคนใหม่ที่เขาพกติดตัวมาด้วย พี่ออสพยายามส่องดูว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่พอภาพเริ่มชัด สิ่งที่เขาเห็นว่ามันสะท้อนแสงมาก็คือกระพวน และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ กระพวนอยู่ติดกับข้อเท้าของคน พี่ออสค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือนางรำคนหนึ่ง สวมสบายสีเขียวนุ่งกระโจงเบนสีแดง แต่เธอคนนั้นกำลังหันหลังให้พี่ออสอยู่ พี่ออสถึงกับตกใจ แกพยายามตั้งสติ เพราะตั้งแต่เกิดมาพี่ออสเองก็ยังไม่เคยเห็นผีมาก่อน เขาพยายามหลับตาแล้วก็คิดว่าเขาคงตาฝาดไปเอง แต่พอลืมตาขึ้น สิ่งที่เห็นคือนางรำคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม พี่ออสเริ่มคิดแล้วว่านางรำคนนั้นเป็นคนหรือผีกันแน่ ได้ตัดสินใจลุกขึ้นแล้วส่องไฟฉายดูให้ชัดอีกรอบ แต่สิ่งที่อยู่ตรงนั้น ก็เป็นร่างนางรำจริงๆนางรำคนนั้นค่อยๆหันมาช้าๆพี่ออดจากที่ไม่กลัวผีตอนนี้เขาตัวสั่นไปหมด แต่เขาก็ขยับไม่ได้ เหมือนถูกบังคับให้จ้องมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ก่อนที่จะมีเสียงดนตรีไทยค่อยๆดังเข้ามาในห้อง ร่างนางรำคนนั้นค่อยๆโค้งไปมาซ้ายขวา จากนั้นก็ตั้งวงย่ำเท้าเหมือนรำตามจังหวะเพลง แล้วในจังหวะที่เธอรำเหมือนเธอค่อยๆขยับตัวเข้ามาหาพี่ออสด้วย พี่ออสทำอะไรไม่ถูก ตอนนั้นเขารู้แล้วว่าเขาเจอผีเข้าให้แล้วแน่ๆแล้วอยู่ๆเหมือนพี่ออสจะหลุดจากภวังค์เขารีบหันมาหาคุณใหม่ ตั้งใจจะตะโกนเรียกคุณใหม่สุดเสียง แต่พอหันกลับมาสิ่งที่เห็นก็คือมีนางรำอีกคนยืนบังคุณใหม่อยู่ เหมือนเธอยืนกั้นเอาไว้ไม่ให้พี่ออสตะโกนเรียกคุณใหม่ได้ แต่พี่ออสก็พยายามฝืน เขาบอกว่าเขาพยายามเปล่งเสียงสุดแรงแต่กลับไม่มีเสียงอะไรออกมาจากปากเขาเลย พี่ออสกลัวมากๆเป็นครั้งแรกที่เขาเคยเห็นผีเต็มๆแบบนี้ เขาบอกว่าเขาเกือบสติหลุด แต่สุดท้ายพี่ออสก็ตัดสินใจฝืนสุดแรงแล้วเหมือนทุกอย่างจะหลุด พี่ออสรีบกระโดดไปที่เตียงของคุณใหม่ จนคุณใหม่ถึงกับกระเด็นออกจากเตียง พี่ออสตะโกนลั่นห้องขึ้นมาเลยว่าผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย คุณใหม่เองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะตกใจเสียงพี่ออส และเขาเองก็ไปอยู่ใต้เตียงแล้ว พี่ออสยังคงร้องอยู่แบบนั้น คุณใหม่เลยบอกว่าพี่ ใจเย็นๆก่อน แล้วเขาก็ไปเปิดไฟให้ สิ่งที่เห็นคือพี่ออสนั่งตัวสั่นกอดเข่าอยู่อย่างนั้น แล้วก็พูดว่าผีหลอกผีหลอกผีนางรำหลอกพี่ คุณใหม่ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ตอบพี่ออฟด้วยว่า พี่ตั้งสติก่อนนะ จนผ่านไปเกือบ5 นาที พี่ออสเหมือนจะเริ่มตั้งสติได้ คุณใหม่เลยขอให้พี่ออสเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอีกรอบ ซึ่งเรื่องทั้งหมด ก็คือเรื่องที่เล่าไปก่อนหน้านี้ พอคุณใหม่รู้เรื่องราวทั้งหมด ในความที่เขาเชื่ออยู่แล้ว เขาเลยบอกกับพี่ออสไปว่า ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวพี่ตั้งสติก่อน เอาแบบนี้แล้วกัน ผมมีพระที่ห้อยคออยู่องค์นึง เดี๋ยวพี่เอาไปห้อยก่อนแล้วทำใจดีๆพักผ่อนก่อนนะพี่พรุ่งนี้เรามีงานต้องทำแต่อาการของพี่ออสก็เหมือนเขาจะขวัญเสียมากๆส่วนคุณใหม่เองก็ค่อนข้างง่วง เขาเลยขอเข้าไปนอนก่อน และสักพัก พี่ออสก็บอกว่าใหม่ พี่ขอเอาเตียงมาชนกับใหม่ได้ไหม คุณใหม่ก็ตอบว่า แล้วแต่พี่เลยครับ พอขยับเตียงมาพี่ออสก็มานอนเบียดคุณใหม่แล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาทั้งคืนแต่คุณใหม่ก็นอนหลับได้เพราะเขาเองก็เพลียมากๆจนพอเช้าวันรุ่งขึ้น คุณใหม่ก็เห็นว่าพี่ออสลุกขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว พี่ออสค่อนข้างโทรมขอบตาดำเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งคืน คุณใหม่เลยบอกไปว่า พี่ เอาแบบนี้ไหม ข้างๆที่พักของเรามีวัดอยู่เดี๋ยวเราไปทำบุญกันดีกว่า พี่ออสก็บอกว่าก็ดีนะเดี๋ยวไปทำบุญกัน แต่ตอนนั้นค่อนข้างเช้าพระหลายรูปก็ออกไปบิณฑบาต คุณใหม่เลยพาพี่ออสไปซื้อของเตรียมถวายสังฆทาน และตรงไปที่วัดเลยเพราะคิดว่าน่าจะมีพระรูปอื่นๆที่ยังไม่ออกไป หลังจากไปถึงวัดก็เจอกับพระรูปหนึ่งที่อายุค่อนข้างเยอะ เลยถามหลวงพ่อไปว่า หลวงพ่อกำลังจะบิณฑบาตใช่ไหมครับ พอหลวงพ่อเห็นยังไม่ทันที่หลวงพ่อจะตอบอะไร อยู่ๆหลวงพ่อกลับจ้องมองคุณใหม่และพี่ออสตาเขม็ง ทั้งสองคนก็งง เพราะปกติหลวงพ่อน่าจะต้องทักทายกลับก่อน แต่หลวงพ่อท่านนี้กลับยืนมองอยู่แบบนั้น คุณใหม่เริ่มคิดแล้วว่ามันต้องแปลกๆแน่ๆจากนั้นหลวงพ่อก็พูดว่า โยมรอข้างล่างแป๊บหนึ่งนะอาตมาห่มผ้าก่อน แล้วหลวงพ่อก็เดินไปที่กุฏิ จากนั้นหลวงพ่อก็เดินกลับออกมา คำแรกที่หลวงพ่อพูดก็คือ พวกโยมขึ้นมา แต่โยมสองคนนั้น ที่ตามมาไม่ต้องขึ้นมาด้วยนะ คุณใหม่ก็งงๆ พอเขาหันกลับไปมองก็ไม่เจอใคร มีเพียงเขากับพี่ออสสองคน และพอหันกลับไปหาหลวงพ่อ ก็เห็นว่าท่านได้เดินกลับเข้าไปในกุฏิแล้ว พวกเขาเลยเดินตามเข้าไปแล้วก็กราบหลวงพ่อ ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรหลวงพ่อก็บอกว่า พวกโยมไปทำอะไรกันมาหรือเปล่า ทำไมถึงมีคนตามมา คุณใหม่เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเลยถามหลวงพ่อไปว่า ใครตามมาล่ะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ชี้ไปที่พี่ออสแล้วก็บอกว่า โยมคนนั้นน่าจะรู้ดีนะ เขาตามโยมคนนั้นมา พี่ออสก็ตอบหลวงพ่อไปว่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับหลวงพ่อ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ หลวงพ่อเลยพูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นแบบนั้นโยมก็คงไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่โยมทำไปมันผิด แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไปตอนไหน พอพูดจบ หลวงพ่อก็บอกว่าท่านจะลองนั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วสื่อสารกับวิญญาณดูว่าเขาต้องการอะไร แล้วพอนั่งสมาธิไปได้สักพัก หลวงพ่อก็ลืมตาขึ้นมาดูแล้วก็พูดว่า พี่ออสได้ไปเหยียบรูปปั้นนางรำตอนที่ลงไปฉี่ เหยียบทั้งหมด2ตัว ตัวแรกขาหัก ส่วนอีกตัวถูกเหยียบจนคอหัก เขาตามมาเพื่อจะถามว่าทำร้ายเขาทำไม แล้วหลวงพ่อก็แนะนำว่าให้ไปขอขมาเขาซะ เตรียมของทั้งหมดตามที่หลวงพ่อบอก จากนั้นก็ไปทำการขอขมาตรงจุดนั้น แล้วก็มองหาตุ๊กตานางรำสองตัวนั้นด้วย ถ้าเจอก็ให้เอากลับมาให้หลวงพ่อทำพิธีให้ พอหลวงพ่อพูดจบ พวกเขาก็รีบขับรถไปซื้อของตามที่หลวงพ่อบอก และตรงไปที่จุดเดิมที่เขาจอดฉี่ ซึ่งจุดนั้นอยู่ห่างจากวัดเกือบ20 โล แต่พอไปถึงพวกเขาได้จอดรถฝั่งตรงข้าม แล้วก็ข้ามถนนมาดู ยังไม่ทันที่จะมองหา ก็เจอกับตุ๊กตานางรำสองตัวนั้นจริงๆ ตุ๊กตาอยู่ในจุดที่พี่ออสเดินลงมาพอดี และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ตุ๊กตานางรำตัวหนึ่งแขนหัก อีกตัวคอหักเหมือนที่หลวงพ่อบอก พวกเขารีบจุดธูป แล้วก็กล่าวขอขมา คุณใหม่ก็บอกให้พี่ออสหยิบตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาด้วย เพราะต้องเอาไปให้หลวงพ่อ แต่พี่ออสกลับบอกว่าเขาไม่กล้าหยิบ จากตอนแรกที่พี่ออสไม่กลัว ตอนนี้เหมือนพี่ออสจะเริ่มเชื่อ ถึงขั้นไม่กล้าหยิบตุ๊กตาออกมาด้วย คุณใหม่เลยต้องเป็นคนหยิบแล้วก็ใส่ถุงกลับมาให้แทน พอมาถึงวัดหลวงพ่อก็ทำพิธีให้ แล้วกล่าวขอขมาอีกรอบ หลวงพ่อบอกว่า จบกันแล้วนะ ต่อจากนี้พวกโยมก็หมั่นทำบุญเยอะๆแล้วกัน เวลาทำบุญก็ให้นึกถึงดวงวิญญาณเหล่านี้ด้วย วันนั้นคุณใหม่กับพี่ออดก็ยุ่งเรื่องนี้ทั้งวันจนไม่ได้ไปหาลูกค้าเลย แล้วก็ต้องเลื่อนไปอีกวัน และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นจบ คุณใหม่กับพี่ออดก็เดินทางมาถึงกรุงเทพ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน วันต่อมาพี่ออดก็แจ้งลาออกแล้วไม่เข้ามาทำงานอีกเลย ซึ่งคุณใหม่เองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร และนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมด ที่คุณใหม่ได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ